มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับนักศึกษาทุกท่านครับ 9 วิธีสร้างทัศนคติเชิงบวกครับสำคัญที่สุดเราคุยมาแล้วว่าทัศนคติเกิดดียังไงลดความเครียดเพิ่มความสุขสร้างบรรยากาศร่วมกันมีสัมพันธภาพที่ดีสุขภาพกายสุขภาพใจดี วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง วิธีต่างๆที่ช่วยเปลี่ยนมุมมองของความคิดและสร้างความสุขในชีวิตครับ 9 วิธีครับ ขอบคุณสิ่งดีๆครับเมื่อกี้เราบอกกันแล้วนะครับขอบคุณทุกวันสิ่งเล็กๆจดบันทึก สิ่งที่คุณทำสร้างความพลังบวกกับคนอื่นด้วยครับ มองสิ่งที่สวยงาม มองในมิติที่สวยงามบ้าง เหรียญมี2ด้านเสมออยู่ที่คุณจะมองครับ 1. ขอบคุณสิ่งดีๆครับ 2. ดูแลตัวเองให้ดีครับเพราะดูแลตัวเองไม่ดีจะไปดูแลใครคนอื่นได้ดีไงครับ ดูแลตัวอื่นดีๆความรู้สึกดีๆพักผ่อนบ้าง และขับเคลื่อนทัศนคติเชิงบวกไปสู่ เพื่อนๆครับ ขับเคลื่อนทัศนคติเชิงบวกผมมีอย่างที่อยากจะเสริมเช่นสมมุติยอดขายมันไม่ถึงเป้า เหลืออีก3มันมีวิธีพูดมากมาย ขับเคลื่อนทัศนคติ โอ้ยเหลือแค่3เดือนจะทันไหมเนี่ย หรือคุณจะพูดว่าเหลืออีกตั้ง3เดือนเรามารวมกันสู้ดีกว่าเราต้องถึงเป้าหมายให้ได้ สองคนนี้ก็แตกต่างกันครับเพราะนั้นขับเคลื่อนทัศนคติเชิงบวกในเรื่องและในแง่มุมต่างๆครับ ดูแลตัวเองให้ดีครับ เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นวันใหม่อย่าง สดใสทุกวันนะครับเช้าวันใหม่คือโอกาสใหม่ของทุกคนครับ ตื่นเช้าขึ้นก็เห็นโลกมากขึ้นครับออกกำลังกายอาหารเช้า ดูหนังฟังเพลงอาบน้ำก็ฟังเพลงได้ครับเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดใสทั้งวันจะดีครับ นี่คือวิธีการพัฒนาทัศนคติเชิงบวกครับ หลีกเลี่ยงเรื่องการนินทาครับ ซึ่งมันน่าเบื่อมากๆใน ที่ทำงานที่บ้าน หรือในสังคมถูกไหมครับเพราะนั้นตระหนักถึงผลเสียมันก่อนครับ และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ถ้ามีวงสนทนาคุณก็เดินออกไปครับ อย่าไปสนใจอย่าไปร่วมกับเขาครับแล้วก็ต้องสร้างเกราะป้องกันตัวเอง หมายถึงว่าอย่าไปสนใจครับ อย่าไปสนใจครับ เพราะการนินทา คือการ ส่งต่อทัศนคติเชิงลบครับ และคนมีความสุขจะไม่นินทาคนอื่นครับ สร้างความบันเทิงและพักผ่อนบ้างนะครับ ซึ่งความสุขหรือความบันเทิงของแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนก็อาจจะอยากวิ่ง อยากนั่งริมทะเลฟังเพลง ส่องพระ พระเครื่องอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหมหรือได้ออก กำลังกายได้เล่นดนตรี บางคนนั่งสมาธิไม่แปลกครับความบันเทิงและพักผ่อนแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ ฝึกสมาธิและฟังเพลงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ง่ายๆนะครับเราก็พูดมาโดยตลอดนะครับฝึกสมาธิ การมีสติการมีสมาธิทำให้เราชีวิตดีขึ้น ทำงานต่างๆได้ดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้นและมีความสุขมากขึ้นครับ สรุปครับ พัฒนาทัศนคติเชิงบวกฝึกฝนอย่างต่อเนื่องมีหลายกลยุทธ์มีหลายวิธีตั้งเป้าหมายชัดเจนฉลองกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆบ้างก่อนที่จะถึงความสำเร็จใหญ่รู้จักจดบันทึกครับ และรู้จักขอบคุณและมองโลกในแง่ดีสุดท้ายอย่าลืมฝึกกันนะครับ